จ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตนะครับ เพื่อนๆว่าดีหรือไม่ดีนะครับ วันนี้เอาข้อมูลมาบอกนะครับ เฉลยเลยไม่ดีนะครับ ไม่ดียังไงไปดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ผมเห็นมีกระทู้เหมือนกันนะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ บัตรเครดิตมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ข้อเสียเนี่ยผมขอยกตัวอย่างเรื่องของการจ่ายขั้นต่ำนะครับ มันทำให้เราอ่ะจ่ายไม่หมดสักที แล้วก็ดอกมันก็ทบไปเรื่อยๆนะครับ มันทำให้ ศักยภาพทางการเงินเราเนี่ยมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผม search ให้ดูแล้วกันว่า จ่ายขั้นต่ำนะครับ มันเป็นยังไงอ่ะนี่ search ให้ดูแล้ว สำหรับการจ่ายขั้นต่ำจะเป็นการชำระหนี้บัตรเครดิตตามที่ธนาคารได้กำหนดไว้ ซึ่งอาจเป็นยอดโดยประมาณนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่ายทั้งหมด โดยหากผู้ใช้งานบัตรเครดิตเกิดปัญหาทางการเงินที่ทำให้ไม่สามารถจ่ายยอดเต็มได้ ก็ยังสามารถให้จ่ายขั้นต่ำได้ ก็คือธนาคารนะครับเขาทำมาให้เราจ่ายเพื่อในกรณีที่บางเดือนเรามันช็อตใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลือกที่จะจ่ายขั้นต่ำนะครับ แต่ว่าเดือนถัดไปเนี่ยก็เขาก็อยากให้เราจ่ายเต็มจำนวนนะครับ อันนี้คือความตั้งใจของธนาคารนะครับ แต่ว่า มันมีบางคนนะครับ อย่าง พี่ที่ผมรู้จักเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเฮ้ยจ่ายขั้นต่ำมันส่งผลยังไง เพราะว่าตอนจ่ายในแอปเนี่ยมันมีให้เลือกเว้ย เขาก็จ่ายดิ เพราะว่าเต็มจำนวนมันเยอะ จ่ายขั้นต่ำมันน้อยกว่า เออ มันมีให้เลือก เขาก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมา อย่างของบัตรเครดิต ที ที บี ใช่ไหมครับ ใครใช้แอป ที ที บี เนี่ย ตอนเราเลือกบัตรอย่างเงี้ยนะครับ ขออนุญาตซูม มันก็จะมีตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้าเราเลือกบัตรเครดิตแล้วแล้วเนาะ มันจะขึ้นตรงนี้ว่ายอดที่ต้องชำระ อ่ะ สมมุติอันเนี้ย หมื่นห้าพัน ใช่ไหม สามร้อย แต่ว่ายอดชำระขั้นต่ำ สองพัน นะครับ เนี่ย บางคนก็ไม่รู้ว่า อ้าว มันเลือกได้นี่ เราก็เลือกนะครับ ไปเลือกขั้นต่ำไปนะครับ แล้วก็จ่ายนะครับ คิดว่าไม่มีอะไร แต่มันกลายเป็นว่าดอกเบี้ยมันก็เอามาทบนะครับ เอามาคูณกับเงินต้นใหม่นะครับ ไอ้เรื่องการคำนวณเพื่อนๆไปหาดูใน Google แล้วกัน ผมพูดแล้วมันจะงงเอง ก็คือประมาณว่า อ่า เดี๋ยวเขาจะมีการคิดดอกเบี้ยใหม่อ่ะ เอาดอกเบี้ยมาคิด เอาต้นมาคิด แล้วก็คิดใหม่ ยอดมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ไม่หมดสักทีอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทางที่ดีนะครับ ถ้าสมมุติยอด หมื่นห้าพัน แบบเนี้ย เพื่อนๆก็เลือกจ่ายขั้นต่ำไปนะครับ แค่นั้นเอง แต่ว่าบางคนรู้ช้า แล้วก็ เฮ้ย ผม ผมไม่มีจ่ายเว้ย ผมไม่ไหวอย่างเงี้ย ก็จ่ายขั้นต่ำ แต่ว่าอย่าไปจ่ายตลอดไปนะครับ ไม่งั้น ไม่จบสักทีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของ ที ที บี หรือว่า บัตรที่บัตรอื่นๆนะครับเขาจะมีให้เลือกอย่าง ที ที บี เนี่ยเขามี So Good แบบเนี้ยนะครับ So Good คืออะไรก็คือผ่อนกับบัตรเครดิตได้ สาม เดือน แต่ว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะใช้วิธีนี้ตลอดนะครับ แต่ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้แต้มอะไรเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมีให้เลือกว่าถ้าคุณไม่เอาแต้มสะสมเนี่ย คุณสามารถเลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนได้นะครับ อย่าง ที ที บี เนี่ยเนี่ยกดตรงเนี้ย So Good เขาก็จะมีให้เราเลือกกดนะครับ เลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน อย่างสมมุติ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ พอ สาม เดือนมันก็จะตกเดือนละ ห้าพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทีนี้มันก็จะน้อยลงก็สามารถที่จะจ่ายได้นะครับ ก็จ่ายให้หมดก่อน หมดหนี้แล้วค่อยไปหาหนี้เพิ่มนะครับ อย่าไปหาหนี้เพิ่มทันทีก็จ่ายให้หมดนะครับ แล้วก็ใครอยากมีหนี้สินก็ค่อยไปสร้างให้มันพอดีตัวนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของบัตรเครดิตจ่ายขั้นต่ำสรุปไม่ดีนะครับ เขาทำมาให้เราจ่ายในกรณีฉุกเฉินนะครับ อย่าไปจ่ายตลอดไปนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตที่มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมก็มีแนะนำด้วยนะครับ มี ที ที บี ละใบหนึ่ง แล้วก็ของ เอ่อ First Choice ก็มีนะครับ แต่ว่า First Choice เนี่ยขั้นต่ำต้อง สามพัน บาทนะครับ ถึงจะทำเรื่องเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนได้ แต่ว่าถ้าเป็น ที ที บี ก็ครั้งละ หนึ่งพัน ทำเรื่องผ่อนเป็น สาม เดือนได้ หนึ่งพัน ก็ตก สามร้อยสามสิบสาม บาท อ่า ต่อเดือน แต่ว่าถ้ามันเกินนะครับ ถ้ามันเกิน หนึ่งพัน เนี่ยก็ไปกรุงศรีก็ได้นะครับ มันก็จะได้เป็น สามพัน ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็มีพวก ที่ผมเห็นนะ เค ที ซี ก็มีนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆสมัครได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาเนี่ยใต้คลิปนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีหมวดบัตรเครดิตตรงนี้ครับ หมวดแดงๆเนี่ยนะครับ มีหลายใบเลยนะ เพื่อนๆลองกดดู เดี๋ยวผมกดให้ดู ถ้าเป็นอย่าง เอ่อ ที ที บี เนี่ย ใบไหนก็ได้ กดปุ๊บ เด้งมาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็อ่านข้อมูลนะครับ อ่านข้อมูลนี่มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนเนี่ยที่ผมชอบนะครับ ใช้บ่อย แล้วก็สมัครตอนนี้มีกระเป๋าแถมด้วยนะครับ อ่า กดกรอกข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องสมัครได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมาแล้วดูแลดุจญาติมิตรนะครับ เขาอยากขาย แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ First Choice อย่างนี้นะครับ ก็เลือกบัตรได้เลยนะครับ เลือกบัตรได้เลย แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ ที่เป็นความจริงกดไปส่งเรื่องไป เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาแล้วก็ดูแลประดุจญาติมิตรนะครับ เค ที ซี ก็อยู่นี้นะครับ นี่ เค ที ซี ใบอื่นก็มีนะครับ สินเชื่อบ้านอยู่นี่ สินเชื่อรถยนต์อยู่นี่นะครับ อุปกรณ์กีฬา มือถือคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้แล้วก็หมวดเบ็ดเตล็ดหนังสือห้างดังนะครับ Shopee Lazada อยู่นี่หมดเลยนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขั้นต่ำไม่ดี ขั้นต่ำไม่ดีนะครับ